ในที่สุดก็เห็นฉากหลังที่มันรกมาก <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวเป็นนี่เลยค่ะ มันก็คือ ของเล่น Angry Bird นะคะ ตัวนี้คือ มันจะเป็นแบบที่ยิงนะคะ จะมีตัวให้ประกอบนะคะ นี่นะคะก็มีแขกรับเชิญค่ะ เป็น <laughs> ลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นน้องชื่อว่าน้องแจนนะคะ อยู่ป.1 นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราได้มาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วตั้งนานแล้ว ตั้งแต่แบบป.1 อ่ะ ตั้งแต่ตอน โอเค เดี๋ยวจะมาเล่นกันเลยนะคะ จะมารีวิวให้ดูเนาะ นี่ เดี๋ยวสั่งกล้องแป๊บนึง นี่นะคะ ชึบ แกะออกมาก็จะมีตามนี้เลย จะมีเป็นตัว Angry Birds นะคะ แล้วก็เป็นที่ยิง แล้วก็จะมีเป็นหมูนะคะ แล้วก็มีเป็นไม้ให้ประกอบ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แกะออกมาก่อน อันนี้มันเหมือนยิงได้อะ อย่างเงี้ย แล้วก็ยิง อันนี้มันไว้ทำอะไรไม่รู้อะต้องใส่ถ่านนะคะ โอ้ยต้องใช้ไขควงอีกอะ โอ้ยลำบากไม่เป็นไร โอ้ยนี่มันมีไฟด้วย เห็นปะ เป็นเหมือนสัญญาณนะคะ เฮ้ยมันมีเสียง อ่ะ คือมันนานมากแล้วมันเป็นปีแล้วนะคะ เป็นอยู่เสียงอยู่ในเกม Angry Birds นะคะ สนุกมากเลย จะมีเป็นตัวตัวนี้ที่มันมีความสามารถพิเศษก็คือแบบ วิ่งเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวพระเอกของเรื่องแต่ว่าไม่มีความสามารถอะไรเลย <laughs> ตัวนี้เป็นตัวระเบิดบอมนะคะ เราไม่รู้ชื่อเลยทุกตัว แล้วก็ตัวนี้แยกร่างได้3ตัวนะคะ แล้วก็เป็นหมูนะคะ มีหมูแก่ หมูใส่ เหล็ก แล้วก็เป็นหมูธรรมดานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวก อุปกรณ์ประกอบฉากนะคะ เป็นแบบต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้แล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบไม้ให้มันยิงกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู เป็น โอ้ยผิดด้าน นี่นะคะ ชึบ เสร็จแล้ว มาดูไม่มีอะไรเลย <gasps> โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเป็น ตัวนี้ ตะข่ายยิงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวธรรมดาก่อนนะคะ เราว่ามันเล่นยากมากเลยนะ เพราะว่า โอ๊ย เท่านี้ก็พอ แล้วก็กะระยะเลยค่ะ ยิงนะคะ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยว อ้าว มันมีเสียงเลย โอ้ นี่ อ้าว เริ่มพังแล้ว เฮ้ย
อย่าสิไม่ต้องเปิดเสียงก็ได้
นี่มีเสียงด้วย ได้ยินไหม นี่นะคะ ชนะแล้ว <laughs> เย้ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพราะว่า คือมันไม่มีที่ตั้งกล้องแล้วมันลำบากมาก โอเค ไปแล้ว